อัตรา FARMFACTORY นะครับธุรกิจสลัดและเครื่องดื่มในเครือบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือว่า CPF ปรับโฉมร้านใหม่นะครับสาขาศูนย์การค้า DM Quartier บริการวัตถุดิบสดสะอาดปลอดภัยส่งตรงจากฟาร์มถึงมือผู้บริโภคทุกวันนะครับในราคาที่เขาเข้าถึงได้นะครับไปตามชมพร้อมกันครับ
FARMFACTORY ธุรกิจสลัดและเครื่องดื่มในเครือ CPF เสิร์ฟวัตถุดิบสดสะอาดปลอดภัยระดับพรีเมียม ส่งตรงจากฟาร์มถึงมือผู้บริโภคทุกวัน ทานคู่กับน้ำสลัดสูตรเฉพาะของร้านที่รังสรรค์เป็นพิเศษ เอาใจคนรักสุขภาพทุกเพศทุกวัย พร้อมทั้งเครื่องดื่มผักผลไม้สกัดเย็นหลากหลายเมนู ไม่ผ่านความร้อน จึงได้วิตามินและแร่ธาตุครบถ้วนในราคาที่เข้าถึงได้ ร้าน FARMFACTORY เปิดมาประมาณ 4 ปี ด้วยแนวคิดที่อยากให้คนไทยมีสุขภาพดี จากการได้ทานอาหารที่สด ใหม่ สะอาด รสชาติอร่อย สอดคล้องกับเทรนด์ปัจจุบันที่ผู้บริโภคหันมานิยมอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้น ภายใต้แนวคิด 3 ส สด สะอาด และสะดวก วัตถุดิบหลักคือผักสดปลอดสารปลอดภัย ส่งตรงจากฟาร์มถึงร้านทุกวัน โดยนำมาผ่านกระบวนการทำความสะอาดอย่างพิถีพิถัน เพื่อคงความสดจนถึงมือผู้บริโภค ส่วนเนื้อสัตว์ เราเลือกใช้วัตถุดิบคุณภาพมาตรฐานและสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้จาก CPF การันตีคุณประโยชน์ทุกคำที่ได้ลิ้มลองสำหรับความสะดวก ร้านจะตั้งอยู่แนวรถไฟฟ้าและย่านออฟฟิศสำคัญ เช่น สีลม สาทร สุขุมวิท รัชดา และบางนา
เริ่มต้นจากเราอยากให้คนไทยได้ทานอาหารที่สดแล้วก็สะอาดนะแล้วก็รสชาติอร่อยนะครับเราเน้นที่อาหารเพื่อสุขภาพนะครับก็ตามเทรนด์ปัจจุบันที่คนนิยมมาทานอาหารเพื่อสุขภาพมากขึ้นนะแต่ว่าหลายๆคนก็จะมีปัญหาเรื่องของการทานผักเราพยายามจะรังสรรค์เมนูออกมานะครับให้คนทานผักได้ง่ายขึ้นนะครับโดยใช้น้ำสลัดที่มีรสชาติหลากหลายแล้วก็อร่อยถูกปากคนไทยคือต้องดีสุขภาพด้วยแล้วก็ต้องอร่อยด้วย
สำหรับเมนูไฮไลท์ของร้าน เช่น Special Caesar เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มทานสลัด โดยดีไซน์ให้เป็นเมนูที่ทานง่าย รสชาติอร่อย เข้าถึงผู้บริโภคทุกวัย รวมถึงซุปหลากหลายสไตล์ ทั้งซุปเห็ดแชมปิญอง ซุปผักโขม และซุปฟักทอง พร้อมด้วยเครื่องดื่มน้ำผักสกัดเย็น รวม 6 สูตร และเคล็ดลับของ FARMFACTORY คือน้ำสลัดโฮมเมดที่มีมากถึง 13 รสชาติ
โดยส่วนตัวนะคะจะเป็นคนที่รักสุขภาพออกกำลังกายอยู่แล้ว ก็จะหาอาหารที่มีประโยชน์ต่อตัวเองอะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งภาพลักษณ์ร้านน่าเข้าค่ะน่าสนใจ แล้วก็ดูสะอาด แล้วก็วัตถุดิบดูสดสะอาด แล้วก็ดูมีคุณภาพอะค่ะ
มีผักแล้วก็หลากหลายครับ อย่างเช่นมีพวก olive ซึ่งผมเป็นคนชอบกินอยู่แล้ว พวกอะโวคาโดที่ผมชอบกินเหมือนกัน ซึ่งจริงๆร้านแนวนี้หาทานยากมากเลยครับ
FARMFACTORY Healthy สลัดค่ะ ลองชิมดูค่ะ อร่อยติดใจแน่นอนค่ะ
สำหรับโปรโมชั่นตลอดเดือนพฤศจิกายน เริ่มตั้งแต่ 99 บาทถึง 199 บาท แคมเปญเซ็ตสุดพิเศษ จับคู่กับเครื่องดื่ม หรือซุปรสชาติต่างๆ ในราคาสุดคุ้มเพียง 149 บาท ร้าน FARMFACTORY เปิดให้บริการทุกวันรวม 8 สาขา ได้แก่สีลมคอมเพล็กซ์ เซิร์ชฮอนสแควร์ ออลซีซั่นเพลส ฟอร์จูนทาวน์ เอ็มไพร์ทาวเวอร์ ตรอกจันทร์ โฮมโปรบางนากม.1 และสำหรับสาขาศูนย์การค้า The EmQuartier ชั้น B เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่ม หรือจะสั่งผ่านแอปพลิเคชัน Delivery ง่ายๆได้ที่ True Food GrabFood Food Panda Line Man และ Robinhood ติดตามรายละเอียดพร้อมโปรโมชั่นดีๆได้ที่ Facebook และ Instagram เพียงพิมพ์คำว่า FARMFACTORY World ร้าน FARMFACTORY ให้ความสำคัญกับมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด พนักงานทุกคนได้รับวัคซีนครบ 2 เข็ม และในขณะปฏิบัติงานสวมหน้ากากอนามัยและถุงมือตลอดเวลา พร้อมจัดให้มีเจลแอลกอฮอล์การเว้นระยะห่างสำหรับผู้มาใช้บริการภายในร้าน รวมทั้งเพิ่มช่องทางการชำระเงินแบบไร้สัมผัส True Money Wallet เพื่อสร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภค ได้ทานอาหารอร่อย คุณภาพปลอดภัยในทุกเมนู
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเรายังคงมาเกาะติดกันเรื่องของเงินเฟ้อทั้งในอังกฤษและก็สหรัฐนะคะ